กลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สองค่ะ ก่อนที่จะถึงการแข่งขันเนี่ยฟุตบอลแห่งชาตินะคะประจำทวีปยุโรป วงการเพลงวงการบันเทิงของทวีปยุโรปค่ะ เขาก็จะมีการจัดประกวดการร้องเพลงที่ชื่อว่ายูโรวิชั่นกันทุกปีค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะศิลปินจากประเทศสวีเดนเขาคว้าแชมป์ไปครองค่ะ แต่ว่าประเด็นค่ะกลับกลายเป็นเรื่องของนักเคลื่อนไหวสิทธิมนุษยชน ประท้วงที่ประเทศอาเซอร์ไบจันเจ้าภาพนะคะ หาว่าเลี่ยงประเด็นที่ถูกโจมตีเรื่องของผู้นำเผด็จการค่ะรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันค่ะ นี่แหละค่ะคือโฉมหน้าของลอรีน นักร้องสาวจากสวีเดน ที่ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงของยุโรป ที่ใช้ชื่อว่า Eurovision Song Contest ทำให้เธอกลายเป็นคนที่ ห้า จากประเทศสวีเดนที่คว้าชัยชนะรายการนี้ โดยที่สวีเดนเคยชนะครั้งสุดท้าย
Wow, I have so many things I want to say to all of you,
เมื่อปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสองค่ะ
all of you out there and people here.
ลอรีนสามารถสะกดผู้ชมได้ทันที โดยการร้องเพลง Euphoria และได้รับคะแนนโหวตอย่างท่วมท้นจากทั้งในและก็นอกยุโรป สามร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน เธอถูกมองว่ามีสิทธิ์เดินตามความสำเร็จของแอปป้าค่ะ วงดนตรีสวีเดน ซึ่งเคยประสบความสำเร็จสูงสุดในการแข่งขันเช่นกัน โดยในการแสดงโชว์ ยี่สิบหก ชุดในรอบสุดท้าย ซึ่งมีการถ่ายทอดสดให้ผู้ชมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนจากกรุงบากูประเทศอาเซอร์ไบจัน ซึ่งได้รับสิทธิ์ให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน หลังการเข้าชิงค่ะของเอลนิกกี้ ผู้ชนะเมื่อปีที่แล้ว ขณะที่หลายคนนะคะลุ้นให้ทีมที่ขโมยซีนอย่างมาก เป็นกลุ่มหญิงสูงอายุจากรัสเซีย ชื่อว่าบูรานอฟสกีฟ บาบูซากิ ร้องเพลง Party for Everyone คว้าตำแหน่งรองแชมป์ค่ะ ส่วนที่สามก็ตกเป็นของเซลจโก จกซิโมวิก จากประเทศเซอร์เบียค่ะ ผู้ชมทั้งในยุโรปและก็นอกยุโรป มีการโหวตออนไลน์ หรือว่าผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ให้คะแนนนักร้องคนโปรด คล้ายๆกับเวทีประกวดบ้านเราหรือว่าทั่วไปค่ะ ต่างแค่กฎเดียว คือห้ามไม่ให้เลือกประเทศของตัวเองที่เข้าชิง เพื่อที่จะได้ลดโอกาสความได้เปรียบของประเทศที่มีจำนวนประชากรสูงๆค่ะ ทว่าการประกวดในครั้งนี้ถูกบดบังไปด้วยบรรยากาศทางการเมืองในอาเซอร์ไบจัน เมื่อมีการประท้วงอย่างต่อเนื่องจนถึงวันตัดสินรอบสุดท้ายค่ะ โดยเฉพาะสื่อต่างมุ่งความสนใจไปที่เจ้าภาพ ในประเด็นของการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยนักการเมืองหลายรายแล้วก็แฟนๆ ต่างตั้งข้อสงสัยถึงความถูกต้องเหมาะสมของอาเซอร์ไบจันซึ่งเป็นประเทศเจ้าภาพ โดยรัฐบาลค่ะถูกมองว่าอนุญาตให้จัดการประกวดร้องเพลง ก็เพื่อต้องการหันเหความสนใจของผู้คนไปจากอำนาจเผด็จการนั่นเอง อิลฮัม อาลีเยฟ ประธานาธิบดีก็เรียกร้องค่ะว่าการทำงานของสื่อทำไปในด้านเดียว ซึ่งนักข่าวจากชาติตะวันตกมีการบันทึกภาพเหตุการณ์ความรุนแรง เมื่อรัฐบาลใช้กองกำลังเจ้าหน้าที่สลายการชุมนุม ซึ่งนายอีมิน อากาลารอฟ ลูกเขยของประธานาธิบดีได้เข้าประกวดเช่นกัน สำหรับการประกวดยูโรวิชั่นค่ะ ก็จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อเป็นเวทีแสดงความสามารถของแต่ละชาติ และได้แจ้งเกิดให้ศิลปินค่ะ อย่างแอปป้า ซิลิดิออน โดยที่ในการประกวดครั้งหน้าจะมีการจัดขึ้นที่ประเทศสวีเดนค่ะ ค่ะที่สร้างสีสันให้กับการแข่งขันนะคะยูโรวิชั่นปีนี้ได้ไม่น้อยค่ะ ก็คือการเข้าร่วมแข่งขันนะคะของแอนเกลเบิร์ต ฮัมเบอร์ดิงค่ะ ศิลปินรุ่นลายครามนะคะชาวอังกฤษที่มีผลงานมากมายค่ะ ซึ่งในการแข่งขันปีนี้นะคะเขาได้เลือกเพลง Love Will Set You Free เข้าประกวด แต่กลับได้รับผลโหวตเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ก็ได้อันดับนะคะรองบ๊วยอย่างไม่น่าเชื่อเลย ส่วน Eurovision Song Contest ค่ะ เขาก็จัดประกวดมาเป็นปีที่ ห้าสิบเจ็ด แล้ว และปีนี้เขาคาดว่ามีผู้ชมนะคะชมผ่านโทรทัศน์ถ่ายทอดสดทั่วโลกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านคนค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปประเทศอังกฤษกันค่ะ